สวัสดีครับ ก็มาสู่คลิปที่สองนะครับ เรื่องของสนามไฟฟ้านะครับ ทบทวนนิดนึงครับ จากคลิปที่แล้วเราพูดถึงประจุนะครับ ว่าประจุบวกคืออะไรนะครับ ว่าประจุลบคืออะไร แล้วเราก็พูดถึงแรงนะครับ ว่านักฟิสิกส์หาแรงที่เกิดจากประจุนี้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามกฎของคูลอมนะครับ ซึ่งแรงตามกฎของคูลอมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นสองแรงพร้อมกันนะครับ ทิศทางตรงกันข้ามขนาดเท่ากันนะครับ ซึ่งจริงๆก็เหมือนกับกฎข้อที่สามของนิวตัน ทีนี้เมื่อแรงมันกระทำระหว่างประจุนะครับ ก็จะมีการศึกษาฟิสิกส์นะครับ โดยการอธิบายว่าแรงกระทำกับประจุทุกทิศทุกทางที่ประจุวางอยู่ ถ้าครูเลื่อนประจุลบนะครับ ไปวางไว้ในจุดใดก็ตาม ก็จะทำให้เกิดแรงที่ประจุบวกกระทำกับประจุลบเสมอนะครับ แนวคิดนี้คุ้นๆนะครับ คุ้นๆกันกับเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ถ้านักเรียนยังจำได้เนี่ย โลกของเราเนี่ยมีแรงนะครับ เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดโลก จริงๆก็เกิดจากการที่มวลก้อนที่หนึ่งนะครับ กับมวลก้อนที่สอง มวลสองก้อนนะครับ เมื่ออยู่ห่างกันเป็นระยะทางค่าหนึ่ง มันจะส่งแรงดึงดูดเสมอนะ ดึงดูดเสมอระหว่างกัน ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นไปตามกฎความโน้มถ่วงสากลนะครับ F เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง หาร R กำลังสอง ครูพูดถึงเรื่องนี้ทำไม เรื่องนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็บอกว่าโลก Earth โลก จะมีแรงดึงดูดวัตถุใดๆก็ตามที่มีมวล วัตถุใดๆก็ตามที่มีมวลที่วางอยู่บนโลกใบนี้นะ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของโลก แรงนี้ก็จะดึงดูดเข้าสู่ศูนย์กลาง อ่า เราเรียกแรงแรงนี้ว่าแรงโน้มถ่วงนะครับ แรงโน้มถ่วงก็มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี และการที่มันมีแรงโน้มถ่วงนั้นมันเกิดจากการที่มีมวลไปวางณตำแหน่งต่างๆของโลก คำถามคือถ้าไม่มีมวลไปวาง มันจะมีแรงไหม คำตอบคือไม่ แต่มันจะ มีอิทธิพลของสนามโน้มถ่วงอยู่เสมอ สนามโน้มถ่วงบางครั้งเราก็ย่อว่า G นะฮะ คือถ้าว่าจริงๆ ถ้าสมมุติว่าอาณาบริเวณของโลก จุดใดๆก็ตามในโลกใบนี้ถึงจะไม่มีมวลนะครับ แต่มันก็ยังมีสนามโน้มถ่วง อยู่เสมอ และถ้าเมื่อใดก็ตามครับ ถ้าเมื่อใดก็ตาม เราเอามวลไปวางไว้ สนามโน้มถ่วงนี้ก็จะทำให้เกิด แรงกระทำกับมวลนะครับ ขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นต่อให้มีมวลหรือไม่มีมวลนะครับ อิทธิพลของมวลของโลกเนี่ย ก็จะทำให้เกิดสนาม สนาม ของ แรงโน้มถ่วงเกิดขึ้นเสมอ นั้นแล้วถ้าเราจะนิยามสนาม ไม่ให้ขึ้นอยู่กับ มวลนะ มวลเล็ก มวลกลาง มวลใหญ่ ถ้าเราเอาไปวางไว้นะตำแหน่งเดียวกัน แน่นอนว่าเกิดแรงไม่เท่ากัน มวลใหญ่ก็ เอ็ม จี มาก มวลเล็กก็ เอ็ม จี น้อย แต่จริงๆแล้วณจุดจุดเดียวกันเนี่ยควรจะมีสนามโน้มถ่วงเท่ากันนะ เราจึงนิยามสนามโน้มถ่วงของโลกว่ามันคืออัตราส่วนระหว่างแรงที่กระทำกับมวลต่อ ต่อมวล พูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือว่าเรานิยาม สนามโน้มถ่วงของโลกว่ามันคือ แรงที่กระทำกับมวลหนึ่งกิโลกรัมครับ เอามวลหนึ่งกิโลกรัมไปวางณจุดจุดนั้นมีแรงกระทำเท่าไหร่นั่นแหละคือสนามโน้มถ่วงณจุดนั้น นะครับ หลังจากนั้นเราก็อธิบายว่า มวลใดๆก็ตามก็จะทำให้เกิดสนามโน้มถ่วงรอบมวลนะครับเพราะฉะนั้นการที่เอามวลอีกก้อนหนึ่งไปไว้ใกล้ๆก็จะเกิดแรงดึงดูดซึ่งทำให้มวลก้อนนั้น นะครับเคลื่อนที่ได้กรณีถ้าเป็นโลก ทีนี้ แนวคิดนี้ก็คือแนวคิดของสนามแรงนะ สนามแรง ถ้าจะอธิบายต่อไปให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็คือ คำว่าสนามคืออะไร เวลาเราพูดถึงสนามหญ้า อะไรคือสนามหญ้า สนามหญ้าก็คืออะไรครับพื้นที่ ที่ทุกๆจุดในนั้นเนี่ย ไม่ว่าเราจะจิ้มไปตรงไหนของของสนามนั้นนะครับ เราจะพบกับอะไรครับ ต้นหญ้าถูกไหมเราจะพบกับต้นหญ้า ทุกๆจุด นะครับนี่คือสนามในสองมิติ แรงโน้มถ่วง ของโลก ก็เป็นสนามครับ สนามมี ทิศชี้เข้าหมายความว่าไม่ว่าจุดใดๆก็ตามถ้าเราเอาก้อนมวลไปวาง มันจะถูกแรงดึงในทิศชี้เข้า สู่พื้นโลกเสมอ นี่ก็คือแนวคิดของสนามโน้มถ่วง นะครับ คือบริเวณทุกๆจุดเลยครับ ที่เต็มไปด้วย แรงที่ดึงดูดมวล นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสามมิติถูกไหม x y z นะครับสามมิติ ทีนี้ มาสู่แนวคิดของ ไฟฟ้า ถ้าคุณมีประจุ เทียบได้กับมวลเลยนะฮะ ถ้าคุณมีประจุวางอยู่อันนึง แล้วครูอยากรู้ ว่า ประจุประจุเนี้ย ส่งอิทธิพลของสนามหรือเปล่านะ วิธีการก็คือครูเอาประจุไปทดสอบ อันนี้เราเรียกว่าประจุทดสอบ จริงๆก็คือประจุเล็กประจุ บวกหรือประจุลบหรือประจุอะไรก็ได้ครับ ขอให้มีประจุไปวางไว้ เราดูว่าประจุเนี้ยถูกอิทธิพลของประจุ หรือที่เราเรียกว่าประจุแรงเนี่ยนะครับ กระทำอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับ บวกกับบวกมันจะต้องผลักกัน ไม่ว่าครูจะเอาประจุเนี้ยลากไปวางไว้ ซ้าย ขวานะฮะ หน้าหลัง นะครับ หรือถ้าเป็นสามมิติก็คือทั้ง ทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเอาวางไว้ตำแหน่งใดๆในสามมิตินะครับ มันก็จะเกิดแรงกระทำขึ้นระหว่างกันเสมอ ซึ่งเป็นไปตามกฎของคูลอม ทีนี้คำถามก็คือว่าการที่ประจุแรงประจุบวกที่เราสนใจเนี่ยส่งอิทธิพลไปกระทำกับประจุที่เรานำมาทดสอบ ได้นะครับ หมายความว่าถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้มีประจุจริงหรือเปล่านะครับ แค่เราเอาประจุนี้ไปวางเนี่ยเราก็สามารถทดสอบได้นะ แสดงว่าประจุบวกส่งอิทธิพลของแรงไปกระทำทุกจุด นะครับ x y z ตำแหน่งใดๆก็ตาม นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ สามารถอธิบายว่าจริงๆแล้ว ประจุเนี้ยนะครับ ประจุบวกเนี่ยส่งอิทธิพลของสนามนะสนามที่เราเรียกนี้ก็คือสนามไฟฟ้า นะครับ ส่งอิทธิพลของสนามไฟฟ้าไปกระทำกับประจุ นะครับ ยกตัวอย่างให้ชัดเจนอีกนิดนึง นะครับ ก็คือว่า ถ้ามีมวล นะครับ มวลก้อนหนึ่ง มวลโลกหรือมวลอะไรก็ได้ ถ้ามันวางของมันอยู่อันเดียวเนี่ย มันก็ส่งอิทธิพลของสนามโน้มถ่วงของโลก ซึ่งจริงๆเรามองไม่เห็นเนี่ยในทิศชี้เข้าเสมอ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ได้เนี่ย เราก็ต้องเอามวลอีกก้อนหนึ่ง ไปวางใกล้ๆ นะครับ แล้วลองดูว่ามันมีการ ส่งแรงกระทำหรือเปล่า ถ้ามีมวลวางอยู่ อยู่ดีๆเราเอามวลไปวาง เอาลูกปิงปองไปวาง แล้วลูกปิงปองมันตกลงมา แสดงว่ามันมีเกิดแรง เอาไปวางที่จุดไหนก็ตกลงมา ตกลงมา ตกลงมา นั่นก็คือ เราสามารถทดสอบสนามของ แรงโน้มถ่วงได้จากการเอามวลมาวางนะครับ ถ้าเป็นประจุ บวกหรือลบก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราเอาประจุทดสอบสมมุติว่าเป็นบวก จริงๆเป็นลบก็ได้นะครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเขาจะนิยามให้ประจุทดสอบเป็นบวกนะครับ เพื่อกำหนดทิศของสนามไฟฟ้า ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวเนี้ย มีประจุหรือเปล่า นะครับ เพียงแค่เราเอาวัสดุที่มีประจุไปวางไว้ใกล้ๆ เราก็จะสามารถ ทดสอบได้นะครับว่า มันมีแรงกระทำกันหรือเปล่า แสดงว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย ประจุบวกเนี่ยก็ส่งอิทธิพลของสนาม ทีนี้ สนามโน้มถ่วงของโลกแน่นอนครับ มีทิศชี้ลงตาม ตามทิศของแรง ที่ดึงมวลถูกไหม แต่ประจุเนี่ยเราจะทดสอบเป็นประจุบวก หรือทดสอบเป็นประจุลบก็ได้ ทีนี้ถ้าเป็นประจุบวก บวกกับบวกมันผลักกันถูกไหมครับ แต่ถ้าบวกกับลบมันดูดกัน แล้วเราจะนิยามทิศของสนาม ไฟฟ้าว่าอย่างไรนะครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราเลือกประจุทดสอบที่เป็นประจุบวกแล้วกัน นะครับ เราเลือกทดสอบที่เป็นประจุบวกแล้วกัน ทิศทางของสนามไฟฟ้า E นะทิศทางของสนามไฟฟ้า E เนี่ยให้เป็นทิศเดียวกับแรง นะเป็นทิศเดียวกับแรงที่กระทำกับประจุที่เป็นบวก นะครับ ประจุที่เป็นบวกคือประจุทดสอบตัวนี้ อ่ะทีนี้เราลองมาพิจารณาครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีประจุแหล่งประจุกำเนิดสนามไฟฟ้านะประจุแหล่ง ที่เป็นบวก แล้วเราเอาประจุทดสอบซึ่งก็เป็นบวกนะครับมาทดสอบมันจะเกิดอะไรขึ้น ประจุบวกทุกตัวเมื่อเจอประจุบวกด้วยกันก็ถูกผลักออกผลักออก นะครับผลักออก เพราะฉะนั้น เราจึงนิยามว่า สนามไฟฟ้านะมีทิศพุ่งออกจากขั้วบวกนะประจุบวกเนาะ ทิศเนี่ย ทิศของสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ พุ่งออก จากประจุบวกครับประจุส่งอิทธิพลของสนามของแรงในทิศ ผลักออกนะครับเมื่อเทียบกับประจุบวกนะ แต่ถ้าเป็นประจุลบ นะครับแล้วเราเอาประจุทดสอบ ซึ่งเป็นประจุบวก ไปวางทั่วอาณาบริเวณนะฮะ ลบกับบวกก็จะดึงดูดกันเพราะฉะนั้น ประจุทดสอบจะถูกลากในทิศเข้านะ จึงสรุปได้ว่าทิศของสนามไฟฟ้า ทิศของสนามไฟฟ้า จะพุ่งเข้าหา พุ่งเข้าหาประจุลบ นะครับเราจึงสรุปได้ว่าสนามไฟฟ้าพุ่งออกจากบวกนะครับแล้วพุ่งเข้าหาลบ อันนี้เป็นทฤษฎีโดยคร่าวๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะส่งแรง นะครับ ดันกันได้ทุกจุดเลย เพราะฉะนั้น การที่มันส่งแรงดันได้ทุกจุดเนี่ยนักฟิสิกส์ก็เลยพยายามอธิบายว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อมันเกิดจากการที่ประจุประจุเดียวเนี่ยนะครับประจุนั้นเนี่ย มันส่งอิทธิพลของสนามไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะคำนวณแรงโดยใช้ กฎของคูลอมนะครับ ซึ่งถ้าประจุมันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะซับซ้อนขึ้นนะแต่ถ้าเราพูดถึง สนามไฟฟ้านะครับ มันก็จะลดทฤษฎีของสนามไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้ความซับซ้อนมันน้อยลงนะครับ ที่ลองมาดูนิยาม G นะครับ เทียบกันนะฮะ G คือสนามโน้มถ่วงของโลกคืออัตราส่วนระหว่าง แรง ต่อมวล ซึ่งจริงๆก็คืออะไรครับ แรงที่กระทำกับมวลคือ เอ็ม จี ถูกไหมต่อมวลก็คือ M มันก็คือ G นั่นแหละนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสนามไฟฟ้า มันก็คืออะไรครับ มันก็คืออัตราส่วนระหว่างแรงทางไฟฟ้านะ เปรียบเทียบกันนะฮะ สนาม ไฟฟ้า อันนี้ก็คือสนามโน้มถ่วง แรง แรงทางไฟฟ้านะครับ หารมวล อันนี้ก็ต้องหารอะไรครับ หารประจุ แรงซึ่งเป็นไปตามกฎของคูลอมครับ K Q นะฮะ Q เล็ก Q ใหญ่ก็ได้ หาร R กำลังสอง แล้วทั้งหมดเนี้ยก้อนนี้คือ F นะครับ หาร หารด้วย Q ถูกไหม Q ตัด Q เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า E ก็คืออะไรครับ E ก็คือ K Q เนี่ย Q Q คือประจุแรง หาร R กำลังสองครับ สมการทางฟิสิกส์นี้ก็คือ ความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ บอกอะไรกันแล้วครับ บอกว่า สนามไฟฟ้า E เนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีอะไรครับ ประจุไฟฟ้าถูกไหมประจุไฟฟ้า ทำให้เกิดสนามไฟฟ้า ถ้าประจุไม่มีสนามไฟฟ้าก็ไม่มีเช่นกันนะครับ ประจุไฟฟ้าทำให้เกิดสนามไฟฟ้านะครับ ความหมายของมัน แล้วประจุไฟฟ้า นะครับ จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าที่อ่อน หากว่าจุดที่เราพิจารณาเนี่ยมันอยู่ไกลนะครับ จริงๆ สนามไฟฟ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์นะ สนามไฟฟ้า E เนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นเราต้องสนใจ ทิศทางของมันด้วย นะครับ ซึ่งเราก็บวกกันแบบเวกเตอร์ นะครับ เพราะฉะนั้น หน่วยของมันคืออะไรฮะ หน่วยของมันก็คืออัตราส่วนระหว่างแรงต่อ ประจุใช่ไหมนิวตันต่อคูลอมนะฮะ นี่คือหน่วยของ สนามไฟฟ้านะครับ นิวตันต่อคูลอม ทีนี้ อ่านี่คือนิยามของสนามไฟฟ้านะครับ ซึ่งใช้ในการอธิบาย เช่น ถ้าสมมุติว่ามีประจุที่หนึ่งประจุที่สองนะฮะ ทั้งสองประจุเนี่ย นะครับแน่นอนว่าจุดที่เราสนใจนี่คือจุดนี้ที่เราสนใจ คิว หนึ่ง ก็จะส่งอิทธิพลของสนามไฟฟ้าของมัน คิว สอง ก็ส่งอิทธิพลของสนามไฟฟ้าที่จุดนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราหาสนามไฟฟ้าที่เกิดจาก คิว หนึ่ง กับ คิว สอง รวมกันได้นะฮะ เราก็จะทราบว่าสนามไฟฟ้ารวม summation ของสนามไฟฟ้าเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งสนามไฟฟ้าคืออัตราส่วนระหว่างแรงต่อประจุเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาประจุใดๆก็ตามนะครับมาทดสอบหรือมาวางไว้ตรงนี้นะครับ Q เล็กเนี่ยนะฮะ ก็หมายความว่าเราสามารถหา นี่แรงทางไฟฟ้าได้จากการเอาอะไรครับ Q เล็กคูณกับ E F เท่ากับ คิว อี นะครับจะเห็นว่าทิศทางของ E กับทิศทางของ F เนี่ยตัวนี้สองตัวนี้เป็นเวกเตอร์ถูกไหมครับ เป็นเวกเตอร์ ถ้าสมมุติสนามไฟฟ้า ไปทางนี้สนามไฟฟ้าไปทางนี้แล้วมีประจุบวกนะครับไปวางไว้ในสนามไฟฟ้าประจุบวกจะถูกลากไปทางไหนครับ ประจุบวกแสดงว่าตรงนี้เป็นบวกถูกไหม F กับ E ก็ไปทางเดียวกันเพราะฉะนั้นประจุบวกจะถูกแรงทางไฟฟ้าลากไปทางเดียวกับสนามไฟฟ้านะครับ ลากไปทางเดียวกับสนามไฟฟ้า เพราะไอ้นี่เป็นบวกแต่ถ้าเราเอาประจุลบ ไปวางไว้ในสนามไฟฟ้าอันเดิมเนี่ยเอาประจุลบไปวาง นะตรงนี้ก็ต้องเป็นลบถูกไหมครับถ้าตรงนี้เป็นลบแสดงว่า F จะมีค่าหรือว่ามีทิศเท่ากับลบ ทิศทางของ E ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้า E ไปทางนี้ แสดงว่าแรงที่ลากประจุลบก็จะ แรงทางไฟฟ้าก็จะลากประจุลบไปในทิศทางตรงกันข้ามกับสนามไฟฟ้านะครับโอเคจบเรื่องทฤษฎีของ สนามไฟฟ้านะครับ